กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Identity V เอ้ย Identity V ว่ะ ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่กับเกมเศรษฐี เป็นเกมที่อยู่คู่คนไทยมานานนะครับ เป็นเกมของบริษัท Line Corporation นะครับเนาะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ วันนี้ผมจะมาทำอีเวนท์ที่มีชื่อว่า อีเวนต์สาวสุดฮอตเนาะ ผมขอเรียกอีเวนต์นี้ว่า อีเวนต์สาวสาวดูดเพชรนะครับเนาะ สาวตัวสาวคนแรกได้แก่ควีนสเบลล่า สาวคนที่สองได้แก่ไอริน สาวสุดสวยคนที่สามได้แก่ไพเพ่ยที่ถูกปลุก ซึ่งเอาจริงๆอีเวนต์นี้นะผมขอแนะนำว่าต้องมีสักประมาณ เจ็ดพัน เนาะ ถ้าคุณจะหวังสามตัวนี้เนาะ ซึ่งผมไม่แคร์ ผมจะเปิดเลย ผมไม่สน เอาล่ะเนาะ ก็ไปกันเลยเนาะ เรามีอยู่ห้าเกือบห้าสิบกุญแจเนาะ ก็ห้าสิบกุญแจก็สุ่มได้สิบครั้งเนาะ ไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะดูไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขอปิดการแจ้งเตือนไปก่อนเนาะ โอเค แม่หลบหมดเลยนะ อ่าได้เทพีป่ามาแล้วเนาะ แต่เท่าที่ดูมานะ ของดีๆยังไม่ค่อยออกนะฮะ เงียบเลยรอบนี้ เอาละเรามาเริ่มสุ่มกันที่มีหนึ่งพันหก สี่พันหกร้อยนะ เราสุ่มไปสักห้าร้อยก่อนเนาะ คือของออกดีนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยจะได้เลยนะ แต่มันก็ค่อนข้างออก อุ้ย ไมเพชรเนาะ ผมอยากได้ไอรินเนาะ ตรงๆนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเนาะอ่า ได้หมวกของเรือบางมาอันหนึ่งครับเนาะ โอ้ย ตุ๊กตาของควีนสเบลล่าเนาะ เอ้ย ควีนสเบลล่า พูดผิดเนาะ ต้องขออภัยด้วย ไม่ใช่ของควีนสเบลล่า อ่า เทพีเองป่ามาอีกอันหนึ่งแล้วเนาะ เพชรสิบอัน <laughs> เหมือนคืนกำไรให้เราอะไรแบบเนี้ย อืม ชมปั๊บเริ่มไปปุ๊บเลยเนาะ ไม่ค่อยโผล่มาให้เห็นแล้วเนาะขอปิดตัวอะไรก็ได้เนาะเวนี้ แต่ขอปิดตัวท็อปๆหน่อยก็ดีเนาะ ที่ผมย้ายก็เป็นจะไมเลน ไมของเลน่า ไมของ อ่า โอ้ย ได้ปิ่นปักผมมานะ ดีตรงไหนวะ เออ เฟรี่สเตล่าก็ได้นะ จริงๆอะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง โอ พี อยู่นะ เดี๋ยวถึง สี่พัน เราจะไปสุ่มแบบ ห้าสิบ เพชรเนาะ มาดูกันว่าเราจะได้ของดีไหม โอ้ย พันเพชรมาแต่ผมไม่ได้ว่ะ อันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เราแบบเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ คือของดีๆออกเยอะนะ แต่ว่าผมกดไม่ค่อยได้เนาะ เอาล่ะ หมด ห้าร้อยเพชรนะฮะ กับอีกกุญแจห้าสิบอันเนาะ ได้มาทั้งหมด อืม ได้มาทั้งหมด เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ ได้ ไม่ได้เทพีนี้เลยนะฮะ เทพีแห่งน้ำไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ได้เทพีแห่งป่ามาสาม มาห้าอัน แฟตุ๊กตาเฟรี่สเตลล่ามาหนึ่งอัน แล้วก็ปิ่นปักปักผมมาอีกหนึ่งอัน และเทเทพีแห่งไฟอีกสามอัน แล้วก็หมวกของไปรษณีย์เลอบังอีกหนึ่งอันนะครับเนาะ ผมเนี่ยอยากได้อ่าเฟรี่สเตลล่าไอริน แล้วก็เพยเพยเนาะ จริงๆผมอยากได้ซุปตาเลน่าด้วยนะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากนะพวกนี้ คือถ้าไม่มีจี้ที่เข้ากับมันจริงนะ มันจะได้ค่อนข้างยากเนาะทำไมเจ๊เพชรเพิ่มอัตโนมัติวะ เอาล่ะ ได้คืนมาเท่าไหร่ฮะ โอเค ร้อยยี่สิบเพชรเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการ์ดพวกนี้หมดเลยนะ เห็นไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มแบบห้าสิบเพชรกันเล่นๆเนาะ อุ้ยได้ควีนเลยนะ เป็นได้สร้อยมาเลยนะฮะ จริงๆนะ ของพวกนี้ไม่น่าใส่เข้ามาเลยนะ อ๋อ ตุ๊กตาเฟรี่มาแล้วนะ ชุดมังกรเนาะ ได้เทพีแห่งป่ามาแล้ว จริงๆผมได้เทพีแห่งน้ำแล้วตอนนี้ เทพีแห่งไฟ เทพีแห่งไฟตามติดเลย เทพีแห่งป่า หมวกเรือบัง ลูกบาศก์เพชรใส่มาเพื่อ เทพีแห่งน้ำได้แล้วนะครับหนึ่ง ตุ๊กตาเนาะ เริ่มได้เยอะแล้วเนาะ ตุ๊กตา ไมค์ของเลน่าครับ ปิ่นปักผมเนาะ ตุ๊กตาครับ ตาม ตามกูมาทุกอันเลยเนาะ ได้โบนัสสักสามพันดีไหมนะ เทพี โอเค เทพีอีกแล้ว ไม่อยากได้เทพี ชุดมังกร ผมอยากได้เทพีแห่งน้ำนะตอนนี้ โอ้โหเฮีย โอ้โหเฮีย ตามกูไปติดทุกอันเลย โอ้ย ตามกูมาอีก เพชรผมเริ่มจะไหลแล้วเนาะ เชฟแพนด้า ชุดมังกร โอเค เดี๋ยวเหลืออยู่ โอเค ใช้ไปอีกประมาณพันสองพันกว่าเนาะ ปิดมาทั้งหมด สี่สามใบเลยนะเนี่ย ได้เทพีน้ำมาแค่อันเดียวเองนะ ได้ไมเลน่ามาอีกอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะหาเทพีน้ำมาอีกอันหนึ่งเนาะ ผมขอรับเอ่อ ไปรษณีย์เลอบังไปก่อนเนาะ โอเคครับ ไปสุ่มกันต่อเลยเนาะ อีกสักห้าร้อยเนาะ เดี๋ยวไปเช็คนี่ก่อนนะ ยังไม่เด้งอ่ะ เดี๋ยวไปอ่าสุ่มต่อเลยนะครับเนาะ อีกห้าร้อยเพชรเนาะ ไมค์ของเลน่ามาอีกแล้วครับเนาะ แต่เรายังขาดตุ๊กตาน้ำอยู่เนาะ ตอนนี้ผมอยากได้ตุ๊กตาน้ำมากที่สุดแล้วนะ ไม่ได้ได้อะไรเลยตอนนี้ อ่า ตุ๊กตาน้ำอีกอันนึงครับ สวยงามครับเนาะ เทพีป่าอีกอันนึงครับเนาะ ห้าร้อยได้ตุ๊กตาน้ำมาอีกอันหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมขาดตุ๊กตาน้ำเนาะ แล้วก็ได้หมีเพนด้ามาอีกอันหนึ่งเนาะ เอาละผมไปเก็บของแป๊บนึงเนาะ โอเค ได้ละ เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเทพีหญิงน้ำมาอีกอันนึงเนาะ แล้วก็ถ้าดีเนี่ยผมอยากได้เพิ่มหมีอันนึงเนาะ แต่ไมค์ของไอรีนนี้ออกยากจริงๆนะฮะ ผมยังไม่ได้เลยสักอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองสุ่มอีกสักห้าร้อยเพชร เฮ้ย เออ ถูกป่ะ เนาะ โอ้โห ได้อัญมณีมาเนาะ แต่ผมไม่ได้อยากได้อัญมณีเลยสักนิด เออ ที่ผมไม่ค่อยพูดนี่คือกำลังลุ้นอยู่นะว่า ผมเนี่ยจะได้เทพีแห่งน้ำไหมเนาะ เทพีแห่งน้ำ โอ้โห เทพี โอ้ เทพีหลบแบบดิจิตอลเลย เทพี โอ้ ตุ๊กตาไม่อยากได้แล้วตอนนี้ เทพีแห่งน้ำ ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วครับ รวมเบ็ดเสร็จค่าค่าความเสียหายทั้งหมดของเทพีแห่งน้ำนะครับ ต้อง นั้นต้องใช้ อ๋อ ไม่พอ โอเค ได้มาอีกสองร้อยเพชรเนาะ รวมมูลค่าความเสียหายเนาะ ผมปิด อ่า ซุปเปอร์สตาร์เลน่ามาเนาะ อืม ผมมีเพชรอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้ใช้เหลือไป ก็ สี่พันสาม สี่พันหนึ่งร้อย ก็ รวมมูลค่าเบ็ดเสร็จของซุปตาเรน่านะ ราคาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามพัน เนาะ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับเนาะ เพราะว่าอีเวนต์บางครั้ง อีเวนต์มาครั้งแรกๆนะ หรือว่าเลนหลังบางครั้งเนี่ย มันต้องใช้เกือบ สี่ห้าพัน ถึงถึงจะปิดมันเนาะ ถือว่าออกง่ายนะครับเนาะ รู้สึกว่า ห้าสิบ เพชรนี่สุ่มแล้วคุ้มนะครับเนาะ ถ้าใครมีประมาณ สี่ถึงห้าพัน อัพ สุ่ม สี่สิบ สุ่ม ห้าสิบ เลยเนาะ จะได้ง่ายกว่า แต่ว่าไมค์ของไอรินกับคาถาของควีนอลิซาเบธเนี่ย ออกยากนะฮะ คือคาถานี้แทบไม่เห็นออกเลย เห็นแค่ครั้งเดียวนะฮะ ส่วนไมค์นี้ออกมาหลายครั้ง แต่กดไม่ได้เลยสักครั้งเนาะ ไอรินเนี่ยเป็นตัวที่ทำไมผมอยากได้ เพราะว่ามันมีทักษะการชิงวิกได้ดีเนาะ แล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากอยากได้เป็นของไอหมีแพนด้าเนาะ จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อเลยเนาะ เราสุ่มให้หมดเลยเนาะ อุ้ยกดผิด อุ๊ปส์ เทพิงป่าครับเนาะ หาหมีแพนด้านะครับ จังหวะนี้เนาะ เราต้องใช้หมีแพนด้าเนาะ เทพีแห่งป่านี่ก็ตามกูติดๆเลยเนาะ ตามได้ตามดี ปิ่นปักผมครับ ไม่ได้อยากได้เนาะตอนนี้ โอ้โห พอไม่ได้อยากได้ก็ตามกูมาติดๆเลย หมีแพนด้า หมีแพนด้า หมี หมีไหมเออ ไม่ใช่ หมี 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 โอ้ย หมี ออกมาเร็วหมี หมี หมี อ้า ชุดมังกรไม่เอาไม่อยากใส่ อยากได้ตุ๊กตาหมีไปกอดที่บ้าน จิ้มนะ ปึ๊ก ปึ๊ก โอ้ย หมดครับเนาะ โอ้โห ยังจะโผล่มาปลอบใจกูอีก เอ่อ เดี๋ยวผมไปเช็คอันที่เหลือก่อนเนาะ โอเค มงคล มงคุดวะ มัง มงกุฎแหละ เออ เออ เป็นอะไรครับ ขอของดีๆก็ได้ แบบ อะไรดีๆหน่อยนึงอะ แบบหลุมดีๆอะ เออ ช็อกครับ อืม จุก จุก มันจุกแบบ จุกเวอร์ๆเนาะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้เปิดอีกไหมเนาะ เดี๋ยวนะ ผมเจอผงลึกลับ รับไปก่อน อืม โอเค เมกาแจ็คพอตเนาะ โอ้โห โอ้ชุดมังกรไม่ได้อยากได้สักนิดเลยฮะ มีการแบบเอาต้นซากุระมาจะเอ๋ด้วยนะ หมี เออ ไม่ต้องหวังครับนั่น เกมนี้มันก็เป็นเกมที่ขึ้นชื่อว่าเกลืออยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนาะมันก็ไม่แปลกถ้าเราจะเจออะไรเกลือๆแบบนี้เนาะ ถืออย่างนั้นว่าผมก็ปิดตัวท็อปๆมาสักตัวหนึ่งอะ หมดแล้วมีแค่นี้ โอ้พระเจ้า มีแค่นี้เหรอ หมด หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดจริงๆด้วยนะ จริงจังอ่ะ เคลียร์หมดแล้วเนาะ ก็สรุปความเสียหายเนาะ ประมาณ ห้าพัน เพชรเนาะผมปิดอ่า ซุปตาเลน่าแล้วก็ปิด ไปรษณีย์เลอบังโจอี้ ซากุระดีมิเตอร์เนาะ แต่ว่าที่มันเจ็บใจก็ตรงนี้นะเจ็บใจหน่อยๆก็คือเชฟแพนด้าเนี่ยขาดอีกแค่ใบเดียวเนาะ แลกไปเลยนะจริงๆผมต้องเลือกระหว่างแฟรี่กับซุปตาเนาะผมขอเลือกซุปตาเนาะ จึกรับมาครับเนาะ ซากุระรับมา ผมขอไม่เลือกซากุระซ้ำเนาะเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ไม่ได้ดีมาก แล้วก็ไปรษณีย์เรือบังแลกมาเลยครับเนาะ แล้วก็สองตัวนี้เก็บไว้ก่อนเนาะผมไม่แลกเนาะเพราะว่าผมว่าจะเอาการ์ดมาฟิกกันเนาะ จะรอจนกว่าเว้นใกล้หมดเนาะแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแลกเนาะ อีเวนต์มันเด้งอ๋ออันนั้น แล้วก็ผมว่าคุณแจอ๋อไม่ผมเจ็บสุ่ม สุ่มกันต่อครับเนาะ เออหมวกโผล่มาอ๋อเชฟแพนด้าปิดแล้วทุกคนปิดโอ้โอ้ ดีมากดีมากดีมากเกมเศษหมี ปิดแล้วครับเชฟแพนด้าเนาะ เราปิดเพยเพยที่ถูกปลุกปิดซุปตาเลน่า อืม ปิดใบสนีเลอบังแล้วก็ได้ออโรรา ได้โจอี้กับซากุระดีมิเตอร์มาอีกอันหนึ่งเนาะ ถือว่าคุ้มครับเนาะงวดนี้คุ้ม คุ้มจริงจังครับเนาะคุ้มจริงจัง ถือว่าดีมากเลยเนาะ แล้วก็ซากุระดีมิเตอร์เนาะ ผม แลกมาเลยแล้วกันเนาะ โอเคครบครับเนาะ ก็สรุปค่าความเสียหายเนาะ อ่า มีการ์ดทั้งหมดที่ผมได้มาเนาะ อืม เพยเพยที่ถูกปลุก ไปรษณีย์เลอบัง แล้วก็ไปไหนวะ ซากุระดีมิเตอร์ ซุปตาเลน่าเนาะ การ์ดที่ผมแนะนำให้หาเก็บก็คือ ซุปตาเลน่า อ่า เผยเพยที่ถูกปลุก แล้วก็ ไอริน แล้วก็ ควีนอิซาเบลล่าเนาะ นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ การ์ดที่ผมปิดมาเนาะ ปิดซุปตาเลน่ามาหนึ่งตัว แล้วก็ปิด อ่า เผยเพยที่ถูกปลุกมาหนึ่งตัว แล้วก็ อ่า ไปรษณีย์เลอบัง โจอี้ แล้วก็ ซากุระดีมิเตอร์เนาะ ตัวที่ผมว่าโหดๆอยู่ในนี้ก็จะมีเผยเพยที่ถูกปลุก ไอริน ซุปตาเลน่า แล้วก็ควีนอิงซาเบลล่าเนาะ ก็คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะ ไม่ไม่ไม่ได้มีซาวอะไรนะเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดเข้าไปเนาะ ก็ถ้าชอบอยากให้ผมเล่นเกมนี้ฝากก็กดฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ เอ๊ะ แล้วก็อันนี้มันมีอีเวนต์ด้วยนะฮะ อีเวนต์คริสต์มาสเนาะ ใครที่ล็อกอินอยู่ก็ล็อกอินให้ครบ ยี่สิบแปด วันจะได้ของมากมายเลยนะ ก็อันนี้ฮะเนาะ เป็นโค้ดเชิญเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบ การเล่นของผมอะไรแบบนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า